เส้นทางการเมืองต่อไปของคุณหญิงสุดารัตน์
คืออย่างนี้ค่ะตั้งแต่ต้นเลยพอออกมาจากพรรคเก่าเนี่ยเพราะว่าเรามีความเห็นที่ต่างกันกับทีมงาน
ครับ
ที่เป็นหัวคิดแล้วกัน
ครับ
เมื่อมันต่างกันเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เราอยู่เราก็ต้องถอยออกมา
ครับ
ถอยออกมาก็มาสร้างกระต๊อบเล็กๆแต่ยังรักษาจุดยืนของตัวเราเองได้คือหนึ่งเรารักษาประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่สนับสนุนคนที่ทำรัฐประหารหรือเผด็จการอย่างเด็ดขาด
ครับ อืม
ซื่อสัตย์
ครับ
นะต่อประชาชน
ครับ
นะทำเพื่อสิ่งที่มันเกิด อนาคตให้กับลูกหลานได้จริงๆเพราะพี่มีลูกลูกกำลังอยู่ในวัยรุ่นเราก็อยากให้ลูกมีอนาคต
ครับ ครับ อืม ครับ
ทำเพื่อคนรุ่นต่อไปไม่ได้ทำเพื่อคนรุ่นเราแล้วเพราะฉะนั้นทางการเมืองเนี่ยโดยส่วนตัวอิ่มตัวแล้วเป็นมาทุกตำแหน่งแล้ว
ครับ ครับ
คือตัวเองตั้งพรรคเนี่ยทำหน้าที่ตั้งใจทำหน้าที่เป็นแค่เสาเข็มเป็นรากฐานเราเนี่ยขออาสาทำตรงนี้เพราะเราผ่านมาเยอะแล้วเราเป็นงานที่เราสบายแต่ไองานที่จะต้องก่อตึกให้สูงที่สุดเนี่ย
ครับ อืม
มันคือต้องใช้ความรู้ของคนรุ่นใหม่รู้เทคโนโลยีมาต่อยอด
ครับ
โอ้ยมันจะ perfect ที่สุด
อ่า
ฝันอย่างนี้แต่ทำไม่สำเร็จในรอบที่ผ่านมา
ครับ รอบหน้าลุยใหม่
ก็ช่วยกัน
อ่า
ต้องช่วยกันต้องคนเก่งๆมาช่วยกันเราจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้เราก็ต้องอยู่กันแบบนี้แหละเอาไหมอ่ะ
ครับอืม
ถ้าเราไม่อยากให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้เราต้องลงมือทำ
มันเปลี่ยนได้ไหมคุณหญิงประเทศไทยมันสามารถเปลี่ยน
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้แต่ประชาชนต้องพร้อมใจกันลงมือ
ให้เป็นแบบเกาหลีญี่ปุ่นทำได้ไหม
ทำได้นักการเมืองโกงต้องโดนประหารอย่างเกาหลีอย่างเงี้ยจะได้มีคนใหม่เข้ามาไง
อืม อุ้ย อ่าแต่ว่าหรือว่ามันไม่แน่ตอนแรกก็คิดว่าไม่โกงไม่โกงไม่โกงพอไปเห็นงบเยอะๆว้ายเงินมันเยอะจังเลย
โอ้ย
จริงไหมครับบอก
ผ่านมาแล้วพี่ผ่านมาแล้ว
แค่ยกมือทีนึงก็ได้ ล้านทีนึงก็ได้กี่บาท
นี่คือรัฐธรรมนูญไง
อ่า
รัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าใช้ปี60เนี่ยมันจะไม่มีเหตุการณ์นี้
ครับ
ไอ้งูหงงูเห่าทั้งหลายเนี่ยจะไม่มี
สมมติถ้าผมเป็นงูเห่าผมยกมือให้เนี่ยผมได้กี่ล้าน แบบอยู่ดี
มันก็แล้วแต่ดิวแล้วแต่ดิว
อุ้ย ลืมตัว
แล้วแต่ดิวแล้วแต่ดิวไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเป็นงูเห่า
โอเคนะครับคุณหญิงครับผมว่าคุณหญิงก็ แบบสนิทกับเด็กรุ่นใหม่เยอะแล้วก็ชอบอยู่กับคนรุ่นใหม่เยอะมีอะไรอยากฝากกับ เด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่ไหมครับ
อยากจะให้กำลังใจนะคะคนรุ่นใหม่ทุกคนรู้ว่าเราอยู่ใน ช่วงที่ค่อนข้างยากลำบากนะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
มีความสามารถรู้โลกรู้เทคโนโลยี
ครับ อืม
แต่ขาดการสนับสนุนจากภาครัฐขาดโอกาสที่ควรจะได้นะโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่เรื่องการศึกษาเลยนะถ้า
ครับ
อยู่ชนบทก็จะด้อยกว่าคนที่อยู่ในเมือง คนรวยกับคนจนก็ได้รับการศึกษาที่ดีไม่เท่ากันนะคะถึงแม้จะจบปริญญาตรีเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันคือเรื่องของโอกาสจริงๆนะคะก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็ในฐานะคนเป็นแม่ก็คือว่าฝันเห็นว่าเราจะสามารถปฏิรูปเรื่องต่างๆที่มันทำให้เราล้าหลังไม่ทันโลกเนี่ยได้แล้วก็เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะเห็นอนาคตของตัวเองบนประเทศนี้ค่ะ
<laughs>